ดูผมจะเริ่มเพิ่มความเร็วนะครับ ผมจะพามาต่อ โมดูลนะครับ ตัวปรับความเร็วรอบ ของมอเตอร์นะครับ ก็คือผมจะใช้มอเตอร์กระจกไฟฟ้ารถยนต์ DC นะครับ มาดูตัวโมดูลตัวปรับความเร็ว ของมอเตอร์นะครับ โมดูลตัวนี้ผมซื้อมาในแอป Shopee นะครับ ในราคา 65 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ เป็นมอเตอร์ โมดูลปรับความเร็วของมอเตอร์ DC นะครับ 20 แอมป์นะครับ เวลาเราซื้อต้องดูด้วยนะครับว่าเป็นตัวปรับความเร็วรอบของกระแสตรงหรือกระแสสลับนะครับ ตัวนี้เป็นกระแสตรงครับ มอเตอร์ DC นะครับ 20 แอมป์นะครับ ก็จะมีฟิวส์ให้นะครับ เห็นไหมมีฟิวส์แล้วก็จะมี จุดต่อนะครับ จะมีจุดต่อ สายไฟ 4 จุดนะครับ แล้วก็จะมีบอกนะครับ ด้านหลัง ก็จะมีบอกเป็น มอเตอร์ลบบวกแล้วก็ power ลบบวกนะครับ power คือแหล่งจ่ายไฟนะครับ เป็นไฟกระแสตรงนะครับ ขั้วบวกขั้วลบแล้วก็ตรงนี้ต่อมอเตอร์นะครับนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวปรับความเร็วรอบนะครับ ตัวนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ ถ้าเรา หมุน ตามเข็มนาฬิกาความเร็วรอบของมอเตอร์ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ มันจะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาต่อพร้อมกันนะครับ ผมจะใช้ตัวแหล่งจ่ายไฟตัวนี้นะครับ เป็น ตัว แปลงไฟนะครับ ตัวแปลงไฟบ้านเป็นออกมา เป็นไฟ 12 โวลต์ DC เหมือนแบตเตอรี่รถยนต์นั่นเองครับ นี่ก็คือจะมีเบรกเกอร์ต่อนะครับ เวลาเราต่อแล้วก็ ปิดเบรกเกอร์ทุกครั้งนะครับ อันนี้ผมต่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้าตัวโมดูลปรับความเร็วนะครับ ตัวสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็คือไฟบวกมานะครับ โดยผ่าน สวิตช์นะครับ แล้วก็ผ่านฟิวส์แล้วก็ผ่านสวิตช์นะครับ ออกมาเป็นเส้นสีน้ำตาลนะครับ เส้นลบก็จะเป็นสีดำครับ เดี๋ยวผมจะต่อ เส้นสีน้ำตาลก่อนนะครับ มาดูวิธีต่อนะครับ ตรง power นะครับตรงต่อ ตัวนี้แค่ไฟบวกนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะ บวกนะครับ เห็นไหม เห็นไหม โฟกัสไหม ต่อมาเส้นลบเส้นนี้นะครับ เส้นลบ ก็ต่อ โอเคนะครับเราต่อเสร็จแล้วนะครับตัว power นะครับ ขั้วบวกนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับขั้วลบเป็นสีดำครับต่อมาผมจะต่อ บวกมอเตอร์กับลบมอเตอร์ครับ มอเตอร์ก็จะมี2ขั้วนะครับเป็นมอเตอร์กระจกนะครับ เป็นมอเตอร์กระจกรถยนต์นะครับ อันนี้ผม ต่อ มอเตอร์มันต่อตรงไหนครับ ขั้วบวกขั้วลบถ้าสลับกันก็จะหมุนกลับด้านนั่นเองแล้วก็ต่อไปเลยนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ ต่อมาอีกเส้นหนึ่งของมอเตอร์นะครับ นี่นะครับก็คือ เส้นสี ฟ้านั่นเองผมจะต่อนะครับ เห็นไหมมองเห็นไหมตัวนี้ โอเคนะครับ มาดูอีกรอบนะครับ เส้น ไฟ 12 โวลต์บวกนะครับก็จะต่อ เข้าเป็นสีน้ำตาลนะครับเข้าจุดนี้นะครับแล้วก็เส้นลบนะครับ ก็จะต่อจุดนี้นะครับอันนี้เป็นฝั่งของมอเตอร์นะครับ บวกกับลบนะครับ ผมใช้ตัวนี้นะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับโดยใช้สายรัดนะครับ มาดูนะครับผมจะเปิดนะครับ เวลาต่อต้องปิดเบรกเกอร์ทุกครั้งนะครับ ผมจะ on นะครับ on เบรกเกอร์นะครับ สังเกตตัวนี้ไฟจะเข้าแล้วนะครับเห็นไหม ไฟจะเข้าแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมกดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มอเตอร์มันหมุน ความเร็วรอบต่ำกว่านะครับ ดูนะครับ เห็นไหมเห็นตัวนี้ไหม มาดูนะครับผมจะปรับเพิ่มความเร็วนะครับ ดูนะครับ เร็วนะครับเห็นไหม ก็เร็วประมาณนี้นะครับ ดูผมจะลดความเร็วของมอเตอร์ลงนะครับ โดยการหมุนตัวนี้นะครับโมดูลปรับความเร็วนะครับเห็นไหม เห็นไหมตัวนี้ ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับ จะเพิ่มความเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับ สายไฟนะครับ ที่มอเตอร์นะครับ ดูนะครับผมสลับสายไฟแล้วครับดูนะครับ ดูผมจะเริ่มเพิ่มความเร็วนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูแล้วก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ สังเกตตัวปรับนะ อันนี้สำหรับใครที่จะใช้ไปไล่แมงวันนะครับ หรือเอาไปดัดแปลงทำอย่างอื่นได้ครับ เวลาเราปรับความเร็วรอบนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการต่อโมดูลปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ DC นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาต่อ ตัว ปรับความเร็วรอบ ของมอเตอร์ DC นั่นเองนะครับ ตัวนี้ ในราคาถูกๆนะครับ ผมซื้อมารวมส่งครับ 60 กว่าบาทนะครับ ถ้าท่านไหนอยากซื้อก็ลองหาดูนะครับ หามาลองต่อดูครับ ต่อไม่ยากนะครับ ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบให้นะครับ แล้วก็เป็นขั้วของมอเตอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ